เออกำลังแป๊บเดียวอ่ะเอาไง รู้อ่ะ ที่ไหนอ่ะมีไม่มีคนไป มีคนไปมีคนไปฮะ ไปก็จัดไปดิ เออเดี๋ยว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 โทรไปอีกทีหนึ่งนะแป๊บนึง ตัวไปเตรียมตัวได้เลยไม่ต้องเตรียมตัวเร็วขนาดนั้นนะแต่หมายความว่าหมายความว่าเออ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 โอเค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 เดี๋ยวโทรไป
เอาแล้วมาดูในเกมในครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้ เรียกว่า ก็ยังนำแค่ประตูเดียวนี่ยังไว้ใจอะไรไม่ได้เลยครับ แต่ออกมาทางซ้ายสวยครับต้นโอ้โหจ่ายช้าไปนิดนึง ยังไปเก็บกลับมาได้ Beginner แล้วเบิ้ลเร็วมาไม่ผ่านครับจังหวะสุดท้าย ให้เร็วมาตรงกลางแก้มาไม่ดีเอ้าเปิดทันแหลบตูดโค้งยาวขึ้นมาอีกทีครับไม่ได้ครับมงชิปมาแล้วโอ้โหดูครับเตะทิ้งออกมาแต่สวนกลับครับ จิมบนแล้วแปะออกมาทางซ้ายครับ ให้ยัดมาตรงกลางพลิกหลบสวยครับจิมกิ๊ก ค่อยๆเซตขึ้นมาครับ Beginner ดูครับยัด จะหลบไม่ผ่านครับลูกนี้แล้วข้างหน้ามีคนเดียวของผม โอ้โหนี่แตะหลบสวยมากครับเราเปลี่ยนแกนมาจังหวะนี้ถึงด้วยแต่ว่า จังหวะแก้ไม่ได้ครับโอ้โหล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ให้เป็นลูกฟาวล์แล้วจังหวะนี้ปั๊มที่บอลครับ ทิ้งมาที่ว่างครับเก็บได้ด้วยครับทางขวา ให้ย้อนกลับมาแล้วจิมยิงโอ้โหยัง super save ครับผู้รักษาประตู ทางด้านคิงเดวิลนี่ก็ยังนั่งลุ้นทางด้านของผมอยู่ครับยังมีผู้เล่นยังอยู่ <laughs> อ่านี่เรียกว่า เป็นพวกกองแช่งครับ <laughs> ยังอยู่แช่งของผมอยู่ครับ ก็เรียกว่าทีมตัวเองแพ้ไปแล้วครับมาแช่งทีมอื่นให้แพ้ด้วยครับ
สรุปส่งไม่ได้เหรอเนี่ยโว
อะไรนะพี่ไม่พี่พี่ไลน์พี่เอาใหม่ยัง เดี๋ยวลองส่งในไลน์ทีนึง ผมว่าน่าจะได้นะไอ้ทรงเนี้ย เพราะว่าพอมันเหมือนมันทำโปรแกรมมาแล้ว น่าจะแบบบูตใหม่
คือจริงๆแล้วอ่ะ
หน่อยเนี่ย
อะไรเนี่ยตลกมากเลย อันนี้น่าจะได้ อัพเมื่อกี้ มันไม่น่าเกี่ยว ไม่เกี่ยวเลยคนละคนละเรื่องเลย
โมงไม่ผ่านต้น ยังได้อยู่ครับ เปิดฉลับแล้วจังหวะนี้ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ ต้น ให้ยัดมาอาตรงกลางสวยครับจังหวะนี้พลิกมาไปข้างหน้าไม่ได้ครับแล้วต้นปั๊มที่บอลกันอยู่ขู่ขิกลูกนี้ผู้ตัดสินให้เป็นของผมได้ทุ่มครับ ขึ้นทางขวาแล้วตัดสินใจยิงโอ้โหนี่ใกล้เคียงแล้วจังหวะนี้ เคาะสั้นมากิ๊ก คืนโอ้โหแม่เพื่อนเล่นยากยังได้อยู่ครับ จิม แปะมาตรงกลางครับ ไหลทางขวามาไม่ถึงแล้วจะโดนสวนกลับครับเอาทะลุขึ้นมาตรงกลางครับ ทางขวากลับมายิงอัน ซ้ายว่างอยู่โอ้โหดูครับพยายามจะไปเองลูกนี้มงหนุนอีกทีหนึ่งข้างในเราผู้สับตูรับไม่ติดเอาเตะทิ้งออกมาได้ครับบิกิเนอร์โอ้โหนี่เกือบเหมือนกันครับ โอ้โหแล้วลูกนี้ป้า โอ้โหเจ็บหรือเปล่าครับผู้รักษาประตูครับเดี๋ยวดูก่อนครับ จังหวะออกมาถึงบอลต้องบอกว่าพร้อมๆกันครับแต่ว่า จังหวะนี้กิ๊กเหมือนจะถึงทางด้านจิมเนี่ยเหมือนจะถึงก่อนนิดนึงครับยังไงขอโทษกันครับจังหวะกระทบกระทั่งกันครับ ทุ่มยัดขึ้นมา ก็โอ้ปั๊มบอลกันจังหวะนี้ยังได้ครับคลองถมอัน พาหลบแล้วเปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับ จังหวะนี้จะพลิกไปไม่ได้ครับ ทุ่มยาวขึ้นมาอีกทีหนึ่ง โอ้โหเตะทิ้งออกมาก็ไม่ตรงเพื่อนครับ ทุ่มไกลขึ้นมาแม่แต่ก็
ถ้าเกิดมันเป็นอะไรไปนี่พี่ทำสติจิกคนแรกเลยนะ ผมบอกให้เลย เมื่อกี้มันลูดเกือบโดนตก
เก็บได้ครับ Beginner ถามจริงหนึ่งสองโอ้แล้วเตะจังหวะนี้เอ้าโอ้โหเนี่ยไม่ปล่อยให้เพื่อนครับ เออจังหวะไปกักกันนิดหนึ่งครับเมื่อสักครู่ครับโอ้โหน่าเสียดายครับ ทิ้งออกมาทางซ้ายครับ อ่านดูครับของบอลไปมาอยู่ยังให้ไม่ได้ครับเอ้าแล้วข่าวนี้เจอลุมสามคนโอ้โห เล่นยากไปนิดหนึ่งครับเมื่อสักครู่ จิมตัดเข้าในแล้วเปลี่ยนแกนออกไปตั้งทางซ้ายเบิ้ลลูกนี้โอ้โหเพื่อนไปคนละทางซะแล้วครับ ต้องออกบอลกันให้มันง่ายกว่านี้ทางด้านของผมนี่จะสังเกตได้ว่าหลายๆจังหวะนี้ไปออกบอลกันยากครับ แล้วก็เรียกว่า พอออกบอลกันยากเพื่อนก็เล่นยากตามไปด้วยครับ
ฮัลโหลว่าไงตังตี เอาไงยังไงจะได้จะได้ไปพร้อม ยังไงจะได้ไปพร้อมผมเลยก็ได้ กินที่ไหนอะ โอ้ สายสี่นี่ออกนครป
โอ้โหนี่ต้องบอกว่าลูกนี้เด็ดขาดมากครับยาโอ้โหจังหวะหลุดเข้ามาแล้วยิงด้วยขวานี่เข้ามุมดิกเลยครับเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ
ว่า ไงแล้วแกเอาไง ไม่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 จะจะได้นี่นี่โทรมาบอกก่อนไงจะได้เตรียมตัว ไม่ไม่กูจะได้บอกเพื่อนด้วย
โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่ากองหลังนี่แม่เหม่อไปนิดนึงครับโดนล็อกหลบมาแล้วก็ยิง ไม่เหลือครับโอ้โหหลบก็สวยยิงก็สวยครับเรียกว่าทำได้สมบูรณ์แบบมากครับยะ ดึงหลบมาไม่ถึงครับจังหวะสุดท้ายเลี้ยงกลับหลังมาตั้งกันใหม่ครับของถม อ่าน ทิ้งยาวขึ้นมาผู้สาตู ยังเก็บได้อยู่ครับ ทางขวาลูกนี้ไม่ทันครับอ่า ไปลูกทุ่มทางด้านขวาครับของ Beginner ซิมจับบอลไม่ดีอ้าวแล้วมาจังหวะนี้ฟาวไว้แล้วครับผู้ตัดสิน ไปให้เป็นตั้งเตะขึ้นมาครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาลูกนี้โหม่งเช็ดได้เอ้าแล้วมาจังหวะสุดท้าย ยังลึกเข้าซองผู้เสาตูครับ กลับไปตั้งกันใหม่ครับ ขอสั้นๆมา ยะ เปลี่ยนมาตั้งทางซ้ายบ้างครับขยับหลอกล่ออยู่ เอาแล้วจังหวะนี้ก็โหยิงไม่ได้ครับแล้วเปิดอีกทีกันลึกเกินไปครับ อ่าหลบขึ้นมาแล้วยิงโอ้โหเอ้าเรียบร้อยครับว่าจังหวะนี้ผู้สาประตูล้มแล้วบอลลอดแขนเข้าไปครับโอ้โหนี่ครับตีไข่แตกมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองโอ้โหจังหวะนี้ยิงบอลเลียดแล้วก็ถือว่าน้ำหนักอ่ะมันก็ไม่แรงเท่าไหร่ครับแต่ว่าโอ้โหจังหวะนี้ต้องชมครับ อ่ายิงเสาแรกนี่หายเลยครับ โอ้มีโชคเล็กน้อยด้วยผู้สาประตูล้มแล้วบอลต้องบอกว่าล้มช้าไปครับอ่า ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองแล้วมีเวลาเหลืออยู่ครับอีกหกนาทีเศษๆครับโอ้มีเวลา พลิกมาได้อ้าวแล้วเน่งๆยิงคราวนี้ไม่เหลือเหมือนกันครับ โอ้โหนี่เสียประตูไปไม่ถึงนาทีครับ ทางด้านบิกินเนอร์ครับโอ้แล้วดูว่าจังหวะโต้กลับมาได้ประตู ที่สามเลยครับ โอ้เป็นสามประตูต่อหนึ่งครับตอนนี้ความห่างกลับมาเป็นสองประตูเหมือนเดิมครับ ยิงไกลลูกนี้โอ้โหแม่เกือบได้ครับ เบิ่ม เอาให้โอ้โหเตะไม่โดนครับแม่ของผมโอ้นี่ถ้าเตะโดนจังๆนี่มีโอกาสเลยครับหน้าปากประตูนี่ไม่มีใครแล้วตรงนั้น ทำชิ่งมาไม่ดีครับไปทิ้งออกมาได้ครับข้างหน้าคนเดียวครับยะสามคนครับขึ้นมาช่วยกันเติม ยะรอเพื่อนครับอ่าจะไปหลบเองเล่นยากครับลูกนี้ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกสองคนหรือเปล่าครับด้านข้างสนามมารอแล้วครับ จะมีการเปลี่ยนตัวครับตอนนี้ครับ ทุ่มยัดเข้ามายะ ยิงชันแลบจังหวะสองเบิ้มแต่ต่อให้เพื่อนสวยครับยะยิงอีกทีหนึ่งโอ้โหเพื่อนทางซ้ายนี่ว่างสองคนครับยะยิงเองอ้าวแล้วพุ่งมาสวยด้วยครับจังหวะนี้ผู้รักษาประตูรับโอ้โหไม่หลุดครับจังหวะนี้รับสบายครับแล้วเข้าสองเล่นเร็วครับ ต้อมหนึ่งสองกลับมาตั้งกันใหม่ครับเบิ้ม ไหลทะลุโอ้โหเน่งเน่งยะไปติดผู้สาตู มาเองครับผู้สาตูดูครับให้หนึ่งสองมาแก้กันสวยครับตรงกลางของผมบนกลับมาตั้งกันใหม่ ยังไม่ให้ดูก็วนไปแล้วต่อส้นโอ้เล่นยากครับแต่ว่ายังแก้ไขดีครับ ไอ้ยาวออกมาครับไม่มีใครครับ เอาแล้วไปแย่งกันเองครับลูกนี้ของผมเสียบอลให้กับบีเนอร์ครับ เอานี้ไหลมาเน่งๆยิงเรียบร้อยครับต้องครับโอ้โหนี่จังหวะดันเกม ลุกขึ้นมาสูงแล้ว จังหวะเมื่อสักครู่นี้ผู้รักษาตัวออกมาชนกับกองหลังครับก่อนหน้าที่จะเสียประตูครับโอ้แล้วพอชนกันเนี่ยกลายเป็นว่า เสียตำแหน่งไปครับกองหลังรวมถึงผู้รักษาประตูครับโอ้จังหวะนี้จ่ายมานี่เดียวๆเลยครับต้องครับไปเข้าไปครับ ยิงทันหลักกลับมาเป็นบอลของคลองถม ต้น ให้ทะลุช่องออกมาทางขวา หลอกล่ออยู่แล้วปั๊มบอลกันจังหวะสุดท้าย เป็นคลองถมได้ทุ่มครับ จะมีการเปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูด้วยครับทางด้าน Beginner ครับ ภูมิยัดมา ไปทิ้งออกมาได้ครับข้างหน้าไม่มีใครครับ ทิ้งบอลยาวลึกมาลูกนี้โหม่งทิ้งออกมาได้จังหวะสองต้อมกระโดดออกมาทางขวา เปลี่ยนมาตรงกลางแล้วยิงโอ้โห จังหวะสุดท้ายนี่ไม่ตรงกรอบครับ
ฮัลโหลครับ เอ้าแถวบ้านผมเลย คาเฟ่ไหนคลองห้าเหรอ แม่งหน้าบ้านผมเลย เออ ไอเด็กเยี่ยมพี่เด็กเยี่ยมแถวบ้าน หน้าบ้านเลย ได้ โอ้โหผมจะไปแดกเหล้าที่อื่นแล้วไปกับเพื่อนไป เรื่องของบุรี โอ้โหวันพุธอะไรอีกอะ ก็ยังจะไปอยู่ทำไม อีกวันนึงมันทำงานไงพี่พรุ่งนี้มันหยุดไง ใช่ เล่นยังไงแม่งลำบาก ได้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  โทรไปครับครับ
อ่าจะมีการเปลี่ยนตัว โอ้โหทั้งสองทีมเลยครับตอนนี้ ยิงยัดมาลูกนี้ก็ชันแหลกครับจังหวะสองเอ้าเก็บมาได้หรือเปล่ายังได้อยู่ครับ Beginner ต้อม ปาดเข้าในมาไปเองครับต้อมทางขวาว่างจับแล้วโอ้โหนี่จังหวะนี้จับบอลลึกเกินไปครับ เอ้าแล้วต้อม เปิดมาโอ้โหลึกครับจังหวะนี้เพื่อนว่างอยู่ที่เสาทางด้านซ้ายครับ ตูมยาวขึ้นมาจับบอลไม่ค่อยดีครับจังหวะสุดท้ายไปทิ้งออกมาบอลยังถูกคิกอยู่ครับ วางแล้วกลับไปตั้งกันใหม่ จะทะลุไปข้างหน้าไม่ได้ครับ จากกลับมาได้ครับ จิม ใช่โอ้โหว่างครับแล้วจ่ายคืนมาทางขวายิงเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับ อ่าดูว่านี่เป็นประตูแรกเลยหรือเปล่าน่าจะใช่ครับ เออเพิ่งลงมาใหม่ครับโอ้แล้วก็เรียกว่าจังหวะนี้นี่เพื่อนจ่ายถวายพานมาให้เลยครับ ยิงเข้าไปไม่เหลือครับใช้โอกาสไม่เปลืองครับ จะเปลี่ยนตัวอีกแล้วตอนนี้สำหรับทั้งสองทีมครับ งานหนักแล้วครับคลองถม ยิงชันแลบ แปะสั้นๆมาครับ ยังเป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับ ทุ่มหย่อนกันมาตั้งกันใหม่แล้วดูครับแม่บ่อย กลับไปตั้งกันใหม่ข้างหลังแล้วให้แก้มาทางซ้ายครับ จุดพุยาวขึ้นมาลูกนี้โหม่งไม่ค่อยดีแต่ว่าแม่ผู้รักษาประตูก็ไม่พลาดครับ เล่นเร็วมาต้อมเก็บบอลไม่ได้ครับ ขอสั้นๆมาทางขวาครับ เปลี่ยนแปลงไปตั้งกันใหม่ทางด้านซ้ายเลยครับ ของผม ไหลขึ้นมาต้อมพลิกมาวนหน้าวนหลังอยู่ดูครับจะไปยังไงครับ สุดท้ายแยกจากเท้าเลยครับต้น กระโดดออกมาทางซ้ายลูกนี้ดูว่าไปต่อ มาบอลสุดท้ายก็ยังลึกเกินไปครับ โอ้แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับเดี๋ยวเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ ทั้งคลองถมแล้วก็บิกินเนอร์ครับเชิญที่กลางสนามเลยครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันครับยังไงเดี๋ยวเดินจับไม้จับมือขอโทษกันครับ ในเกมนี้ก็มาบางทีอาจจะกระทบกระทั่งกันบ้างครับแต่ว่าพอหลังจบเกมครับเราก็กลับมาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมครับยังไงต้องขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งคลองถมแล้วก็บิกินเนอร์ครับวันนี้สู้เต็มที่แล้วครับสำหรับคลองถมก็เรียกว่าทีมเวิร์กอาจจะยังเป็นรองทางด้านบิกินเนอร์ครับแต่ว่าจังหวะ ทำประตูนี่ก็ถือว่า